โควิด -19 กังวลแค่ไหนไม่ทำลายสุขภาพจิตครับ มาเช็คกันดูหน่อยครับว่าคุณเป็นคนแบบไหนครับ แบบที่หนึ่งครับ กังวลมากจนเกินไป รู้สึกนอนไม่หลับ นอนไม่เต็มอิ่ม สะดุ้งตื่นตลอดเวลา ฝันร้ายด้วยใช่ไหมครับ ไม่มีสมาธิ รู้สึกหงุดหงิด อยากเหวี่ยงคนนั้นคนนู้นคนนี้ สามีเห็นหน้าเคยรักกัน วันนี้ไม่รักละ ฉันเหวี่ยงตลอดเวลา เห็นหน้าภรรยาก็รู้สึกแบบไม่อยากอยู่ใกล้หงุดหงิดไปหมดเลยครับ ไม่กล้าเดินทางออกไปนอกบ้าน กลัวไปหมดซะทุกอย่างเลย ออกมาฉันจะติดไหม ฉันจะเจอใคร แล้วคนนั้นเขาจะเป็นไหมโอ้โหกลัวไปหมดเลย ไม่กล้าออกจากบ้านไม่กล้าไปไหนเลย ตามข่าวสารมากจนเกินไป มือถือเนี่ยนะฮะวางลงบ้างสไลด์อยู่นั่นแหละนะฮะนั่นก็โควิด เดี๋ยวก็โควิด หลอนไปหมดแล้วนะครับ แยกไม่ออกว่าอันไหนข่าวจริง อันไหนข่าวปลอม อันเนี้ยถือว่ากังวลมากจนเกินไปครับ คนแบบที่2ครับก็คือกังวลแต่พอดีทางสายกลางครับ เราไม่วิตกกังวลมากจนเกินไป รักษาสุขอนามัยของตัวเองอย่างถูกต้องนะครับหมั่นล้างมือเนี่ยนะฮะ เจลแอลกอฮอล์ก็สามารถล้างมือทำให้เราเนี่ยฆ่าไวรัสที่อยู่ที่มือของเราได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะต้องแนะนำนะครับ ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ เราต้องสวมหน้ากากอนามัยครับ ถ้าเราจะเข้าไปที่ชุมชนนะฮะเราต้องสวมหน้ากากอนามัยแบบนี้ครับและหลีกเลี่ยงครับที่จะเดินทางไปในสถานที่เสี่ยง แล้วก็แออัดไม่ไปชุมนุมกัน ไม่นัดกินข้าวกัน ไม่นัดสังสรรค์กันนะครับ และแน่นอนต้องปรับตัวเองกับสถานการณ์ มีระยะห่างทางสังคม หรือที่เขาเรียกว่า social distancing นะครับ เราจะอยู่ห่างกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ คนแบบที่3ครับคุณผู้ชมครับโอ้ยพวกนี้นี่ไม่กังวลอะไรเลยนะฮะข่าวก็ไม่ดูไม่สนใจอะไรเขากังวลเหรอเราไม่วิตกกังวลอะไรเลยนะครับไม่รักษาสุขอนามัยของตนเองปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยและก็ยังนัดแนะกันออกไปข้างนอกไปสังสรรค์ไปในสถานที่เสี่ยงนะฮะโดยที่ไม่ป้องกันตัวเองครับ คุณผู้ชมครับเราต้องใช้หลัก3สร้าง2ใช้ในการต้านโควิด -19 ให้ได้นะครับสร้างความปลอดภัยด้วยหลักการล้างเลี่ยงลดสร้างความสงบนะครับไม่ตื่นตระหนกนะครับรับข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถือได้และสร้างความหวังครับเราต้องหาทางออกกับปัญหาร่วมกัน2ใช้ก็คือการใช้พลังงานทางสังคมครับใช้พลังงานของครอบครัวองค์กรชุมชนการฟื้นฟูการให้กำลังใจการดูแลซึ่งกันและกันครับแค่นี้เองเราก็จะห่างไกลจากเจ้าโควิด -19 แล้วนะครับคุณทำได้อย่างแน่นอนสู้ๆครับ
อยากเปลี่ยนชีวิตเป็นแม่ค้าออนไลน์ตาม ID ข้างล่างลิงก์นี้เลยจ้า เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ไม่ลองคุณก็ไม่รู้ ด้วยระบบ The Icon Group ช่วยคุณได้